ผมเป็นนักศึกษาจากอินโดนีเซีย คำถามของผมคือ ผมจะโต้ตอบคริสเตียนที่นำข้อพิสูจน์จากพระคริสตธรรมคัมภีร์ว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไรครับ เขาจะอ้างข้อพระคัมภีร์กิตติคุณยอห์นบทที่ 8 ข้อ 58 ที่กล่าวว่าเราอยู่ก่อนอับราฮัม ข้อที่คุณฟาริดได้ยกมาจากพระคัมภีร์กิตติคุณยอห์นบทที่ 5 ข้อ 58 พระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่านได้กล่าวว่าก่อนอับราฮัมเป็นอยู่เราเป็น และมีคริสเตียนหลายคนที่ยกข้อความในพระคัมภีร์ตอนนี้มาอ้าง เขาจะบอกว่าตามข้อพระคัมภีร์นี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าพระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่าน พระองค์เป็นพระเจ้าผู้เกรียงไกร และเมื่อเราถามกลับว่าข้อนี้พิสูจน์จะอย่างไรว่าพระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่าน เป็นพระเจ้าผู้เกรียงไกร เขาจะให้เหตุผลสองประการ ประการที่หนึ่งเขาจะบอกว่าเนื่องจากพระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่าน เป็นอยู่ก่อนอับราฮัมขอสันติจงมีแด่ท่าน ก็หมายความว่าท่านเป็นพระเจ้า คำโต้ตอบสำหรับข้อนี้ก็คือ ทุกคนที่พระเจ้าผู้เกรียงไกรได้สร้างมา เป็นอยู่แล้ว ในความรอบรู้ของพระเจ้าผู้เกรียงไกร ก่อนที่เขาจะถูกสร้างมา มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ ก่อนที่เขาจะเกิดมา เขาเป็นอยู่แล้วในความรอบรู้ของพระเจ้าผู้เกรียงไกร และยังมีข้อพระคัมภีร์ที่จะพิสูจน์ได้ในสิ่งที่ผมพูดนี้
ซากีในเปลี่ยนความหมายคำพูดของพระเยซู พระองค์ไม่เคยกล่าวดังนี้ พระเยซูไม่ได้บอกว่าก่อนอับราฮัมเกิด เราอยู่ในความรอบรู้ของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงรู้ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นมีตัวตนแล้ว พระเจ้าเท่านั้นที่ดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่งทุกอย่าง
ถ้าจะอ่านพระธรรมเยเรมีบทที่ 1 ข้อ 5 พระเจ้าผู้เกรียงไกรกล่าวว่า ก่อนที่เราได้ก่อร่างเจ้าขึ้นในท้อง เรารู้จักเจ้าแล้ว และก่อนที่เจ้าคลอดจากครรภ์เราได้กำหนดตัวเจ้าไว้ และเราได้แต่งตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะแก่บรรดาประชาชาติ ตอนนี้พระเจ้าผู้เกรียงไกรกำลังพูดกับนบีเยเรมี ว่าก่อนที่ท่านได้ถูกก่อร่างขึ้นในท้องของแม่ ผู้เกรียงไกรได้รู้ว่าท่านเป็นอยู่แล้ว ก่อนที่ท่านออกมาจากครรภ์พระเจ้าผู้เกรียงไกรได้ทำให้ท่านศักดิ์สิทธิ์แล้ว ได้ทรงให้ท่านเป็นนบีแก่บรรดาประชาชาติ
อย่างน้อยซากีในยอมรับว่าเยเรมีเป็นนบีของอัลเลาะห์แก่บรรดาประชาชาติ
หมายความว่ามนุษย์ทุกคนเป็นอยู่ในความรอบรู้ของพระเจ้าก่อนที่เขาเกิด ในลักษณะเดียวกัน ถ้าว่าพระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่าน เป็นอยู่ก่อนที่ท่านเกิดมา หรือท่านอยู่ก่อนอับราฮัมขอสันติจงมีแด่ท่าน ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า มนุษย์ทุกคนอยู่ในความรอบรู้ของพระเจ้าก่อนที่เขาจะเกิดมาในโลกนี้
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีอะไรใหม่ ทำไมพระเยซูถึงพูดเช่นนี้ และทำไมผู้ฟังถึงตอบสนองแปลกๆ ซากีในพูดว่าก่อนอับราฮัม พระเยซูทรงเป็นอยู่ในพระดำริพระเจ้าเท่านั้น ถ้าคำพูดนี้เป็นความจริง ผู้คนที่ฟังอยู่จะไม่มีปัญหาอะไรเลย จริงหรือไม่ ดูต่อนะ ท้ายคลิปนี้จะเห็นว่าผู้นำศาสนายิวตอบสนองอย่างไร นอกจากที่พระเยซูกล่าวแบบนี้ ในพระคัมภีร์ไม่มีคนอื่นอ้างว่าก่อนที่ตัวเองเกิดมาก็อยู่ก่อนแล้ว ในพระธรรมเยเรมีพระเจ้าเองเป็นผู้พูด ไม่ใช่นบีเยเรมี ตอนนี้ซากีในอธิบายเหตุผลที่สอง ข้อนี้สำคัญยิ่งกว่าข้อแรก ขอบคุณซากีที่นำข้อนี้มาให้ผู้ฟังได้พิจารณา ถ้าผู้ฟังเริ่มศึกษาข้อความตรงนี้ให้เข้าใจได้ดีขึ้น แน่นอนที่สุดเขาจะเข้าใจความจริงที่คุณพยายามจะบิดเบือน
ข้อโต้แย้งที่ 2 ที่คริสเตียนบางคนจะพูด เมื่ออ้างถึงข้อในพระธรรมยอห์นบทที่ 5 ข้อ 58 เมื่อพระเยซูกล่าวว่าก่อนอับราฮัมอยู่ เราเป็น เขาจะพูดว่าเราเป็น คือคำนามเฉพาะของพระเจ้าผู้เกรียงไกร
ภาษาไทยไม่มีกริยาอดีต ฉะนั้นคำแปลจากภาษากรีกเป็นภาษาอังกฤษจะชัดเจนกว่าคำแปลภาษาไทย พระเยซูกล่าวว่าก่อนอับราฮัมอยู่ was past tense เราเป็น am present tense โดยทั่วไปการแต่งประโยคเช่นนี้ไม่ถูกตามหลักการภาษา แต่พระเยซูพูดเพื่อจะเปิดเผยว่า พระองค์คือผู้นั้นที่สำแดงพระนามให้กับโมเสส ที่จริงแล้ว เราเป็น ไม่ใช่เพียงพระนามของพระเจ้าแต่เป็นทั้งพระนามทั้งพระลักษณะ เป็นแก่นแท้ของพระเจ้า
และเขาจะพิสูจน์ประเด็นนี้โดยยกข้อจากคัมภีร์กุรอานยิวอพยพบทที่ 3 ข้อที่ 14 เมื่อโมเสสขอสันติจงมีแด่ท่าน ทูลถามพระเจ้าผู้เกรียงไกรว่า เมื่อท่านไปหาชนชาติอิสราเอล ท่านจะเรียกพระนามพระองค์อย่างไรดี และเมื่อท่านไปหาชนชาติอิสราเอล ท่านจะพูดอย่างไรดีว่า พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษทรงพระนามว่าอะไร ดังนั้นพระเจ้าผู้เกรียงไกรตอบว่า ในพระธรรมอพยพบทที่ 3 บทที่ 3 ข้อ 14 พระเจ้าบอกกับโมเสส เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น และพระองค์ตรัสกับโมเสสว่า เมื่อเจ้าไปหาชนชาติอิสราเอล ให้บอกพวกเขาว่า เราเป็น ทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาเจ้าทั้งหลาย
จากประโยคภาษาฮิบรูนี้ได้มาซึ่งพระนามของพระเจ้ายาเวห์ พระนามซึ่งอัลกุรอานไม่รู้จัก เอฮิเย แปลว่าเราเป็น ยาเวห์คือพระนามของพระเจ้าที่ใช้ในคัมภีร์เตารอด ซึ่งมีความหมายว่าเราเป็น เนื่องจากชาวยิวเคารพพระนามของพระเจ้ามาก เขาจะไม่เอ่ยพระนามนั้น แต่เขาจะพูดคำว่าฮาเชม ซึ่งแปลว่า นามนั้น หรือ เขาจะพูดว่า อโดนาย ซึ่งแปลว่าเจ้านายหรือองค์พระผู้เป็นเจ้า อพยพบทที่ 6 ข้อ 3 เราปรากฏแก่อับราฮัมแก่อิสอัคและแก่ยาโคบด้วยนามว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ แต่เราไม่ได้สำแดงให้พวกเขารู้จักในนามยอเวห์
ตรงนี้เราจะรับรู้ข้อความจากพระคัมภีร์ว่าเราเป็นคือพระนามเฉพาะของพระเจ้าผู้เกรียงไกรตามปกติแล้ว พระนามเฉพาะของพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรนั้น เมื่อแปลเป็นภาษาอื่นๆแล้วคำนามเฉพาะนั้นจะคงไว้เหมือนเดิมไม่ต้องแปล บางทีอาจจะมีบางโอกาสที่จะแปลคำนามเฉพาะ แต่โดยทั่วไปคำนามเฉพาะมักจะไม่ต้องแปล เช่น ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษว่าคุณแบล็กมาเที่ยวบ้านผม ผมจะไม่พูดเป็นภาษาอาหรับว่าคุณอัดวัดมาเที่ยวบ้านผม หรือภาษาฮินดูหรือภาษาอุรดู จะพูดว่าคุณกาลามาเที่ยวบ้านผม คุณแบล็กก็จะเป็นคุณแบล็กเหมือนเดิม ในภาษาอาหรับก็ดี ภาษาอุรดูก็ดี ภาษาฮินดีก็ดี ในทำนองเดียวกัน คำแปลนี้ผิดเพี้ยนไปแล้ว ที่ว่าพระเจ้าตรัสว่าเราเป็นซึ่งเราเป็น ถ้าเมื่ออ่านภาษาฮิบรู คำที่ใช้ในพระธรรมอพยพ บทที่ 3 ข้อที่ 14 ศัพท์ภาษาฮิบรูคือ
Ye hi hi he asher ye hi hi he.
555 ให้เราฟังการออกเสียงแท้จากผู้พูดภาษาฮิบรู
אהיה אשר אהיה, אהיה אשר אהיה.
ไม่ใช่
Ye hi hi he asher ye hi hi he.
และเมื่ออ่านเป็นภาษากรีกก็คือ
Ego emi.
ดังนั้นคำนี้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ หมายความว่าไม่ใช่คำนามเฉพาะอย่างที่ผมบอกแล้ว
ความหมายที่พระเยซูพูดมีมากกว่าที่จะใช้เป็นชื่อเท่านั้น
บางทีก็อาจแปลได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ไม่ต้องแปลก็ได้ แต่ถึงแม้ว่าผมจะเห็นด้วยกับพวกเขา เพื่อที่จะโต้ตอบกันต่อไป โอเคครับ เป็นคำนามเฉพาะก็ได้ และเอามาแปลได้ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเราเป็นคือพระนามของพระเจ้า หมายความว่าอย่างไร เมื่อพระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่านกล่าวว่า กิตติคุณยอห์นบทที่ 5 กิตติคุณยอห์นบทที่ 8 ข้อ 15 พระเยซูคริสต์ขอสันติจงมีแด่ท่าน ก่อนอับราฮัมเป็นเราเป็น แทนคำว่าเราเป็น จะใส่คำว่าพระเจ้าก็ได้ ก็จะหมายความว่าก่อนอับราฮัมพระเจ้าเป็นอยู่แล้ว เป็นปัญหาที่ไหน เราเห็นด้วยอยู่แล้วว่าก่อนอับราฮัมเป็นอยู่ขอสันติจงมีแด่ท่าน ก็มีพระเจ้าผู้เกรียงไกรอยู่แล้ว
พระเยซูให้เกียรติธรรมเนียมยิว และไม่ออกเสียงยาเวห์แต่พระองค์ให้ผู้ฟังเข้าใจว่าพระองค์คือยาเวห์ โดยที่พระองค์กล่าวว่า พระองค์เป็นแก่นแท้ของพระเจ้า พระองค์คือเอฮิเย เราเป็น พระเยซูไม่ได้บอกว่าพระองค์คือเอโลฮิม คำศัพท์ที่จะใช้เมื่อพูดถึงพระเจ้าโดยทั่วไป แต่พระเยซูพูดถึงพระองค์เอง โดยใช้คำที่หมายถึงพระยาเวห์ พระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว ซากีพูดเกือบถูกแต่พระเยซูไม่ได้หมายความว่าก่อนอับราฮัมพระเจ้าเป็นอยู่ พระเยซูหมายความว่าก่อนอับราฮัมอยู่ เราเป็นพระยาเวห์ พระยาเวห์เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ แต่คำศัพท์ เอ หรือเอโลฮิม สามารถเอามาใช้เรียกพระองค์อื่นๆ
ที่พวกเขาต้องการใช้คำนี้เป็นพระนาม และในเวลาเดียวกันเอาความหมายของคำนั้นมาใช้ด้วยกัน เป็นไปไม่ได้หรอก คุณจะเอาเค้กมา กินเค้กนั้นให้หมด และในเวลาเดียวกัน ให้เหลืออยู่ทั้งหมดไม่ได้
โดยพระเจ้าทุกสิ่งย่อมเป็นไปได้ ขอบคุณมากซากี เรามีชิ้นเค้ก และเรากินมันได้ด้วย สามารถมีทั้งสองพร้อมๆกัน อย่างที่สัญญาไว้แล้วมาดูว่าผู้ฟังของพระเยซูคือผู้นำคนยิว ตอบสนองคำกล่าวของพระเยซูอย่างไร เสียดายที่ซากีไม่ได้อ่านข้อต่อไปในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ยอห์นบทที่ 8 ข้อ 59 คนเหล่านั้นจึงหยิบก้อนหินขึ้นมา จะขว้างพระองค์แต่พระเยซูทรงหลบเลี่ยงและเสด็จออกไปจากบริเวณพระวิหาร ผู้นำศาสนายิวเข้าใจอย่างชัดแจ้งว่าพระเยซูหมายถึงตัวเองคือยาเวห์ เขาถึงเอาหินจะขว้างพระเยซูให้ตาย ไม่ใช่ว่าเขาโกรธเพราะพระเยซูกล่าวว่าเราอยู่ในความรอบรู้ของพระเจ้าก่อนเกิด หรือว่าพระเจ้าอยู่ก่อนอับราฮัม แต่เขาโกรธเนื่องจากที่พระเยซูอ้างว่าเป็นยาเวห์ ยอห์นบทที่ 8 ข้อ 58 ไม่ใช่ข้อเดียวที่พระเยซูใช้คำพูด เราเป็น แต่พระเยซูพูด เราเป็น หลายครั้ง เพื่อจะให้เขาเห็นว่าพระลักษณะของพระเจ้ามีอยู่ในพระองค์ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เราเป็นประตู เราเป็นอาหารแห่งชีวิต เราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต เราคืออัลฟาและโอเมกา เป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย เป็นปฐมและอวสาน เราเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลาย เป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ เราได้ตายแล้วแต่นี่แน่ เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจ พระเยซูอ้างหลายครั้งว่า พระองค์มีพระลักษณะของพระเจ้า ขอขอบคุณซากีร์ ไนค์ที่ให้โอกาสผู้ฟังได้ยินพระธรรมพระกิตติคุณยอห์นขอให้คุณผู้ชมอ่านพระธรรมยอห์นทั้งหมดและให้ขอพระเจ้า ให้พระองค์สำแดงความจริงเรื่องพระเยซูให้คุณเข้าใจ